สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับ ครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะยามสายๆนะครับนะช่วงเวลาประมาณ 11 โมงเที่ยงๆนะครับนะ ก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยช่องทางการติดต่อครับนี่เลยครับเบอร์โทร ID Line นะครับ 0805122332 มีบริการเก็บเงินปลายทางมีสแกน QR Code วันนี้นะครับเราก็มาแบ่งปันกันองค์ละ500 บาทนะครับนะ จะยกเว้น2องค์สุดท้ายนะครับนะองค์ที่23กับ24นะครับนะ เดี๋ยวค่อยไปชมกันนะครับนะองค์ที่23กับ24นี่จะคนราคากันนะครับนอกนั้นองค์ละ500หมดเลย เพื่อไม่เสียเวลาไปรับชมองค์แรกเลยนะครับ <coughs> องค์ที่1นะครับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ สังเกตดูนะครับโอ้โหพี่พระศึกนะครับเนี่ยครับคลาสสิกเลยนะครับเนี่ยครับโอ้โหดูเนื้อ <coughs> เนี่ยครับโอ้โห ศึกจนแบบเห็นเนื้อเลยนะพี่นะเนี่ยครับ สวยๆเลยนะพี่นะแบบเนี้ยคลาสสิกเลยนะพี่นะบอกเลยเนี่ยแบบ ดูขลังดีนะครับนะ นะครับเนื้อวัดระฆังเลยนะครับนะดูครับโอ้โหพี่ดูครับ ผมส่องดูแล้วเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่ <coughs> นะครับโอ้โหพี่ดูเนื้อแบบนี้นี่สุดยอดเลยนะพี่นะบอกเลย <coughs> เนี่ยครับเม็ดผงมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงนะครับมีหมดเลยนะครับ รายการที่1นะครับนะรายการที่1ครับ ต่อไปรายการที่2ครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เจดีนะครับ เนี่ยครับโอ้โห มีรอยปูไตด้วยนะครับนั่นเนี่ย <coughs> เนี่ยครับมีคราบแป้งเดิมๆเลยกลางเกตมีปุ้มกลมๆนะพี่นะมีตุ้มกลมๆนะเห็นไหมตรงกลางเกตนะครับ นี่ครับ ชายจีวรที่รักแร้ทอกด้านขวาเห็นชัดเจน สังคติชัดเจนนะครับ ครับคราบแป้งเดิมๆเลยครับ เตรียมกระดาษปากกาให้พร้อมนะพี่นะแคปรูปไว้ด้วยนะครับนะชื่นชอบองค์ไหนแคป แล้วจดมาได้เลย <coughs> นะครับโอ้โห รายการที่2ครับ ต่อไปรายการที่3ครับองค์นี้นะครับจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่เป็นหลังรากผักชีเลยนะพี่นะเห็นไหม โอ้โหเนื้อหนึบๆเลยนะพี่นะเนื้อหนึบๆเลยเก่าๆเลยครับมวลสารครบชัดเจนคราบแป้งเดิมๆเลย <coughs> นะครับ พิมพ์ทรงพระนี่จะอวบอิ่มนะพี่นะพิมพ์ทรงพระนี่จะอวบอิ่มเลย เนี่ยครับโอ้โหสวยๆเลยนะพี่นะดูครับ ครับขอบตัดแบบนี้เลย นี่ครับเนื้อใสๆออกโซนหนึกนุ่มเลยนะพี่นะเนี่ยครับ เม็ดลงเม็ดแร่นะครับมีครบเลย รายการที่3ครับ ต่อไปรายการที่4ครับ <coughs> องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ มีคราบกุนะครับ คราบกุเก่าๆเลยครับ <coughs> นี่ครับ คราบกุคราบฝุ่นขึ้นเลยนะพี่นะขึ้นเลย นะครับโอ้โหดูครับ นะครับโอ้โหพี่ดูคราบขาวเชื้อราครับนะคราบเป็นคราบผลึกแคลไซต์เลย ขึ้นให้เห็นกันชัดเจนเลยครับรายการที่4ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่5ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับมีคราบกุนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นพระที่เอาไปฝากกุนะพี่นะเนี่ยครับ โอ้โห คือคราบกุเห็นได้อย่างชัดเจนเลย นะครับ คราบกุขึ้นเป็นฟองเต้าหู้เลยนะพี่นะฟองเต้าหู้เลยครับเนี่ย <coughs> คราบกุขี้กุขึ้นจัดเต็มแบบนี้เลยนะพี่นะ ดูแล้วเนี่ยเก่ามากเลยนะครับนะ รายการที่5นะครับนะรายการที่5นะครับเก่าๆมีคราบขี้กุแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่6ครับ นี่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผิวพระค่อนข้างเปิดเล็กน้อยนะพี่นะผิวพระค่อนข้างเปิดเล็กน้อย เนื้อพระนี่ยุบย่นเลย <coughs> เลยว่า เนี่ยเนื้อใสๆขาวๆมีคราบแป้งแบบนี้เลยนะพี่นะ เนี่ยครับโอ้โหดูครับ เนี่ยครับรบกวนดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะพี่นะดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ เนี่ยครับโอ้โหพี่ดูครับหลังยุบย่นแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่6นะครับนะรายการที่6ครับ ต่อไปรายการที่7ครับ ตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อค่อนข้างเก่าเลยทีเดียวนะ นี่ครับโอ้โหพี่ดูขอบตัดดิ นี่ครับ มวลสารเม็ดดำเม็ดแดง มีครบเลย นี่ครับ คราบแป้งเดิมๆเลย นี่ครับ รอยปีรอยลานนะพี่นะรอยปีรอยลาน ครับขอบตัดแบบนี้เลยนะพี่นะเนี่ยเห็นไหมเนื้อนี่ยุบย่นเลยครับ สวยจัดสวยจัดเลยพี่ รายการที่7ครับ ต่อไปรายการที่8ครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ ดูครับเนื้อนี่ ออกสีน้ำตาลนะพี่นะ และมีแตกลายนะครับเป็นแบบแตกลายบนผิวนะครับ ครับเกรดเอียงเล็กน้อยนะครับนะเกรดเอียงเล็กน้อย ครับคราบฝุ่นคราบอะไรเห็นชัดเจนเลย เนี่ยครับรายการที่8ครับนะรายการที่8ครับ ต่อไปรายการที่9ครับ ต่อไปอันนี้ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ ตรงนี้มีคราบขี้กุนะครับบางๆนะครับนะแต่เห็นได้ชัดเลย เห็นไหมว่ามันมีแบบบางๆแต่คือแบบขึ้นทั่วเต็มองค์พระเลยนะครับนะ นี่ครับคราบเก่าๆเลยนะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับนะเป็นพิมพ์ฐานแซม นี่ครับ คราบขี้กุนะพี่นะ รายการที่9นะครับรายการที่9ครับ พิมพ์ฐานแซม ต่อไปรายการที่10ครับ <coughs> องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อออกสีเขียวนะพี่นะ นี่ครับ นี่ผมไม่แน่ใจนะพี่นะ แต่คือพิมพ์ทรงนี้เป็นวัดระฆังเลยนะพี่นะผมว่าน่าจะอยู่จัดอยู่ในสายวังนะครับนะองค์นี้นะ เนี่ยครับแต่เก่ามากเลยพี่ดูครับคราบดูคราบดิ นะครับคราบเก่าๆเลยคราบฝุ่นคราบแป้งเก่าๆเลยนะครับ เม็ดแร่นะครับนะมีครบเลย เม็ดเหลืองนะครับนะเนี่ยโอ้โหเม็ดแดงครับมีครบเลย รายการที่10นะครับนะรายการที่10ครับ รายการที่11ครับ <coughs> นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ มีการลงรักปิดทองมาด้วยนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นหลังกาบหมากนะพี่นะหลังกาบหมากมีรอยลานะครับนะเป็นรอยลานะพี่นะไม่ใช่รอยซ่อมนะครับ พระไม่ได้หักนะครับนะพระไม่ได้หักนะครับ เป็นรอยลานนะครับรอยปิรอยลานนะครับของมวลสารเลย <coughs> นะครับลงรักปิดทองเก่าๆเลยนะพี่นะเนื้อใสๆหนึกนุ่มแบบนี้เลย เนี่ยครับเป็นรอยลานนะพี่นะ รอยปิรอยลานนะครับ ตามความเก่าเลย รายการที่11ครับ ต่อไปรายการที่12ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นะครับเนื้อออกขาวๆนวลๆนะครับมีเม็ดดำเนี่ยพี่ <coughs> นะครับ เก่าๆเลยนะพี่นะมีคราบเก่าๆด้วยครับ นี่ครับโอ้โหเนื้อมวลสารนะครับเป็นผงเม็ดละเอียดเลยนะพี่นะ รายการที่12ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่13ครับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ ขอบปีๆแตกๆแบบนี้เลยนะพี่นะเนี่ยครับยุบย่นแบบนี้เลย นี่ครับมีคราบแป้งเดิมๆเลยนะครับ เม็ดผงวิเศษนี่เป็นก้อนๆเลย นี่ครับ เม็ดพุทธคุณต่างๆนะพี่นะ เห็นไหมว่าเนี่ยมีครบเลย รายการที่13ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่14ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ หลังเรียบนะครับมวลสารค่อนข้างละเอียดเลย นะครับผงเม็ดดำเม็ดแดงนะพี่นะ ดูดีๆเลยเห็นไหมเห็นไหม นะครับเป็นผงขี้เถ้าใบลานนะครับนะเป็นผงขี้เถ้าใบลาน เนี่ยครับเห็นได้ชัดเจน รายการที่14นะครับนะรายการที่14ครับ ต่อไปรายการที่15ครับ ตรงนี้นะครับเป็น นี่เลยครับพิมพ์เจดีย์ กุบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับด้านหลังนี่มีตาปั๊มด้วยนะพี่นะแต่คือ ด้วยความเก่าคราบขี้กุอะไรนี่นะครับ ครับ ตาปั๊มเลยจะดูจางๆนะพี่นะ มาดูใกล้ๆกันเลยครับ เนี่ยครับคราบขี้กุนะพี่นะพิมพ์เจดีย์เล็กบางขุนพรหมนะครับนะ เนี่ยครับมีร่องรอยของตาปั๊มนะพี่นะเป็นตาปั๊มตายางนะครับเนี่ยครับของวัดใหม่อมตะรสนะครับ รายการที่15นะครับนะรายการที่15ครับ ต่อไปรายการที่16ครับ <coughs> นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับลงรักปิดทองมาเก่าๆเลย นะครับด้านหลังเขียนว่า2404นะครับนะ เก่าๆเลยนะพี่นะดูครับเป็นพระลงรัก ลงรักจีนนะพี่นะลงรักจีนปิดทองเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลด้วยเลย นี่แหละครับ นะครับคราบฝุ่นคราบแป้งเดิมๆเลย นี่ครับ2404นะพี่นะ2404นะครับ รายการที่16นะครับนะรายการที่16ครับ ต่อไปรายการที่17ครับ <coughs> ตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่กุบางขุนพรหมนะครับนะเป็นของวัดบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับคราบขี้กุเดิมๆเลย <coughs> นะครับโอ้โหดูครับพี่คราบกุเดิมๆเลยนะครับนะ นี่ครับด้านขอบด้านข้างครับ รายการนี้นะครับรายการที่17ครับ ต่อไปรายการที่18ครับ นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพระพักตร์นี่กลมเลยนะพี่นะพระพักตร์นี่กลมเลย อันนี้น่าจะเป็นศิลปะของเชียงไม่เชียงแสนก็สุโขทัยนะครับ แต่เป็นสมเด็จนะครับที่สร้างมาจากช่างหลวงนะครับนะ พระพักตร์เขาจะกลมแบบนี้เลย นะครับแล้วเส้นแซมจะมี2ฐานนะครับเป็นนั่งขัดสมาธิเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นะครับมวลสารจัดจ้านดีจริงเลยนะพี่นะ รายการที่18ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่19ครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อขาวอมเหลืองแตกลายงาเก่าๆแบบนี้เลยมีคราบแป้งเดิมๆเลย นะครับดูครับพี่ขอบตัดแบบนี้เลยนะครับ เนื้อองค์นี้จะขาวดูแล้วนวลตาดีนะครับ เม็ดผงวิเศษผงอะไรก็เม็ดเล็กนะครับ ข้างบนละเอียดเลย รายการที่19ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่20ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมครับ ครับเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะเนื้อแบบดูแบบออกหนึบๆเลยนะครับ นี่ครับเม็ดผงวิเศษนะครับ เม็ดมวลสารต่างๆค่อนข้างละเอียดเลย คือดูดีมีมวลสารนะครับ นี่ครับขอบตัดยุบยุบย่นย่นแบบนี้เลยนะพี่นะ รายการที่20นะครับนะรายการที่20ครับ ต่อไปรายการที่21ครับ <coughs> อันนี้เป็นพิมพ์ JD นะครับนะเป็นพิมพ์ JD มีคราบ ขาวๆด้วยนะครับคราบปูนคราบแป้งเลย <coughs> เนี่ยครับคราบแป้งเลยนะพี่นะคราบแป้งเก่าๆเดิมๆเลยครับ รายการ ที่21ครับ พิมพ์ JD นะครับ ต่อไปครับรายการที่22ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับนะเป็นพระที่ไปฝากกุนะครับของกุบางขุนพรหมนะครับ เมื่อวานรู้สึกว่าจะมี1องค์นะพี่นะอันนี้ก็คือมาจากที่เดียวกันเลย <coughs> เนี่ยครับ ก็คือค่อนข้างหายากนะครับนะเป็นพระพิมพ์เกศบัวตูมนะครับนะ พิมพ์เกศบัวตูมเนี่ยมีคราบกุขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เป็นพระของวัดระฆังไปฝากกุที่วัดบางขุนพรหมนะครับนะ เนี่ยครับ ตั้งแต่ผมทำคลิปมานี่รู้สึกว่าจะเจอนะครับที่ไปเหมาตามบ้าน ตามช่องมาก็เหมือนจะเจอแค่2องค์เองนะพี่ มีองค์เมื่อวานกับองค์นี้นะครับ รายการที่22ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่23นะครับ องค์นี้นะครับจะ แบ่งได้ไม่เท่าองค์อื่นนะครับนะสนใจยังไงก็ทักไลน์หรือโทรมาได้เลยนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับ ดูมวลสารด้วยนะพี่นะ เนื้อแบบนี้นี่ไม่ได้เจอกันง่ายๆเลย มีลงรักนะครับมีคราบรักเก่าๆเลย <coughs> นี่ครับมีลงรักปิดทองนะครับเม็ดเทานะครับเห็นไหม เม็ดแดงเม็ดดำมีครบเลยพี่ นี่ครับ มีเม็ดข้าวสุกนะครับ เม็ดพุทธคุณนี่ ครับดูครับหลังยุบย่นๆแบบนี้เลย เม็ดดำเม็ดแดงครับพี่ดูครับ สนใจยังไงนะครับทักหรือโทรมาได้เลยครับ พิมพ์ฐานแซมวัดระฆังครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับเป็นรายการที่24นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เจดีนะครับ องค์นี้ถ้าหากสนใจก็ สายด่วนสายตรงนะครับโทรมาได้เลยหรือทักไลน์มาได้เลย <coughs> บอกเลยไม่ผิดหวังนะพี่นะองค์นี้นะครับราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ นะครับเป็นพิมพ์เจดีวัดระฆังนะครับ <coughs> เนื้อนี่ตุบตับเลยนะพี่นะ เนื้อนี่ตุบตับจัดจ้านเลย นะครับเนื้อจัดๆแบบนี้เลย โอ้โหดูครับพี่เนี่ยสู้แบบ สู้ของเซียนใหญ่ได้สบายสบายเลยนะพี่นะเนี่ยครับ อย่าลืมนะครับ ดูแล้วชอบยังไงนะครับทักมาได้เลย เม็ดกรวดนะครับเม็ดพุทธคุณเม็ดแร่เม็ดหินต่างๆนะครับ รายการที่24ครับ พิมพ์เจดีวัดระฆังครับ ครับก่อนจะไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line นะครับ นี่แหละครับ0805122332นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทาง นี่ครับมีสแกน QR code นะครับ สำหรับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับยามสายๆนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ